ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะถ่ายฉากสำคัญค่ะ เป็นฉากที่มีหนูนะคะ ตื่นเต้นมากน่ากลัวมากนะคะเฮ้ยยังไงเดี๋ยว ขอทำใจก่อนแล้วกัน จะเข้าฉากแล้ว โอเค พี่ถ่ายแทนหน่อยนะ อย่างนี้เลยนะ โอเค
อ่านไว้ไหนอ่ะ
ว้าย
อ่านไว้โชว์ใครอ่ะ
เปล่าเดี๋ยวเอาส่งไอ้นี่ไงในอินสตาแกรมไอ้พวก
Socialcam อ่ะ
เออ
ลงมาแน่ลงมากล้องมันจะแพนมานี่
เฮ้ยแต่กูกลัวเสียฟอร์มอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาทุกคน
หนีให้ทันแล้วกัน
อ้าว
กลัว
อันนี้นะครับ เดี๋ยว
โอเค
ฟังนั่งลงนั่งครับ
ไม่อยากดึก
เดี๋ยวนะฟังนะครับ
โอ๊ยหนูกลัวหนูกลัวอย่ากัดหนูเลยอย่ากัดหนูเลย
ไม่กัดหรอก
โอเคโอเค
มือเดี๋ยว อย่าโยนเอาวางไว้
มองเห็นไหมเนี่ย น่ากลัวสุด
บนโต๊ะมันคง
เอามือถอยไปหน่อยครับ มือถอยไปหน่อยมือถอยไปถอยไปก่อนถอยไป
อ่ะถอยถอย
ๆพี่เห็นหนูด้วยนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพอ action ปุ๊บก็ปล่อยเลยนะ ปล่อยพร้อมกันนะ
นี่เห็นหนูด้วยนะ
โอ้ยอะไรนะแจ็ค ฟังนะครับ
ครับ
ซอนไม่รู้เรื่อง
ไม่มีใครรู้เรื่องรู้
ยิ้มยิ้มอยู่นะข้างบนนะ
พร้อม
เดี๋ยวแป๊บนะ
เดี๋ยวจะ mark ให้ตรงเนี้ย
ปล่อยไปงั้นแหละมันจะไปเอง ปล่อยวิ่งนะไม่ใช่โยนนะ ปล่อยวิ่งเข้าไปนะ
เออ
โอ๊
เล็งดีๆนะ
ทำใจทำใจทำใจ
เล็งดี
ซอนเดี๋ยวซอนซอน
ระวัง เฟรมนะ
ซอนจะวางเดี๋ยวปูจบไม่ทันเดี๋ยวปูจบไม่ทัน
เฟรมตรงไหนอาจารย์
กล้องพร้อม
Action.
ปล่อยอีกปล่อยเข้าไป เดี๋ยวปู
ฮะ
เดี๋ยวมา
ยืดเต็ม
เอาปล่อย
โอเคมา
ปล่อย